เด็กชายคนหนึ่งร้องไห้กลางลาน ชี้นิ้วไปที่ต้นมะขามใหญ่แล้วพูดว่าขุดตรงนี้ครับ แต่เมื่อทุกคนขุดลงไปสิ่งที่เจอข้างใต้ กลับทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องขนหัวลุก สายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบ เสียงจักจั่นร้องระงมคล้ายเตือนบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางลานกว้าง เสื้อผ้าเปรอะดิน ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ เขาชี้นิ้วไปยังจุดหนึ่งใกล้ต้นมะขามใหญ่ ขุดตรงนี้ครับ ต้องขุดตรงนี้ น้ำเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมองหน้ากันด้วยความลังเล แต่สุดท้ายชายชราผู้หนึ่งหยิบจอบขึ้นมา เสียงเหล็กกระทบดินดังแผ่วเบา ทีละชั้นทีละแรง กลิ่นดินเปียกคละคลุ้งไปทั่ว แมลงบินว่อนรอบๆ เด็กชายยืนนิ่งมือกำชายเสื้อแน่น ลึกอีกหน่อยครับ เขาพูดเบาๆ เสียงของเขาแทบไม่ต่างจากเสียงลมหายใจ เมื่อจอบกระแทกบางสิ่งแข็งๆ เสียงดังกึก ทุกคนหยุดทันที หญิงชราผู้เป็นแม่ของเด็กชายเริ่มตัวสั่น มันคืออะไรลูก เด็กชายก้าวเข้าไปช้าๆ ดวงตาเบิกกว้าง ขุดต่ออีกนิดครับ ดินถูกเขี่ยออกทีละกำ จนเผยให้เห็นเศษผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง มีคราบสีน้ำตาลติดแน่นเหมือนคราบเลือดแห้ง กลิ่นบางอย่างลอยขึ้น กลิ่นที่เย็นเยียบและแปลกประหลาด ทุกคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เด็กชายทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมฝันเห็นเขาอยู่ตรงนี้ทุกคืน สายลมแรงขึ้นอีกครั้ง พัดเศษดินปลิวเข้าตา เสียงบางอย่างดังแว่วจากใต้หลุม เบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้ทุกคนชะงัก เสียงนั้นเหมือนเสียงคนครางเบาๆ ราวกับยังไม่จากไปไหนเลย ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบมะขามที่สั่นไหว และเสียงหัวใจของแต่ละคนที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก ชายชราผู้ถือจอบมองหน้าเด็กชาย แววตาเต็มไปด้วยความกลัวปนสงสัย เขาตัดสินใจใช้จอบขุดต่ออีกครั้ง เหงื่อไหลซึมตามขมับ มือเริ่มสั่นแต่หยุดไม่ได้ เสียงเหล็กกระทบดินดังขึ้นอีกครั้ง กึก กึก ทุกครั้งที่จอบกระแทกลง เสียงนั้นเหมือนดังขึ้นมาจากใต้พื้น ราวกับมีใครบางคนพยายามตอบกลับ หญิงชราเอามือปิดปากน้ำตาคลอเบ้า อย่าขุดเลยลูก มันน่ากลัวเหลือเกิน แต่เด็กชายส่ายหัว ดวงตาแน่วแน่ทั้งที่น้ำตายังไหล ต้องขุดครับ เขาอยากให้รู้ความจริง ทันใดนั้น จอบกระแทกโดนบางสิ่งอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ดินไม่ใช่ไม้ มันคือกระดูก เงียบงันปกคลุมทั่วลาน แม้แต่เสียงแมลงก็เงียบหาย ชายชราเผลอปล่อยจอบหล่นลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้าง พระเจ้า นี่มัน เด็กชายทรุดตัวลงข้างหลุม มือน้อยๆเกื้อมไปแตะกระดูกนั้น เขาหลับตาแน่น คือเขาจริงๆ เขาพูดเบาๆจนแทบไม่ได้ยิน เขาคือพ่อผม เสียงร้องไห้ของหญิงชราดังขึ้นทันที เธอล้มลงคุกเข่ากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พ่อของลูกหายไปสิบปี นี่หรือที่อยู่ของเขา สายลมพัดแรงขึ้น กลิ่นดินและกลิ่นเน่าอับฟุ้งกระจาย เหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ตรงขอบหลุม เงานั้นค่อยๆเอียงหัวเหมือนมองดูพวกเขา เด็กชายหันไปมอง แม่ครับเขายิ้มให้เรา หญิงชราหน้าเผือดขาว ลูกอย่าพูดแบบนั้น แต่เด็กชายยังคงยิ้มทั้งน้ำตา เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว ทุกคนมองหน้ากันอย่างสับสน บางคนเริ่มถอยหลังบางคนยกมือไหว้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว คล้ายเสียงคนหลายคนพูดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว เมฆหนาทึบลอยมาปกคลุมเหนือศีรษะ ลมเย็นพัดจนต้นมะขามเอ็นเอ็น ใบไม้ปลิวเกลื่อนเหมือนฝนแห่งความเศร้า ชายชรากระซิบเบาๆ เราควรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เด็กชายเงยหน้ามองฟ้า เขาไม่อยากให้คนอื่นมายุ่ง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุก ลมหยุดพัดทันที เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหายใจของตนเอง แล้วเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากใต้หลุม ช้าๆยาวนาน เย็นเยียบจนเลือดในกายแข็งตัว เด็กชายเงยหน้ามองหลุม พ่อกลับมาแล้วครับ เงาดำรูปร่างคล้ายคนค่อยๆปรากฏขึ้นจากพื้นดิน ทุกคนถอยกรูด แต่เด็กชายกลับยื่นมือออกไป พ่ออย่าไปไหนอีกเลย แสงวาบปลาปลาบแล่นผ่านต้นมะขาม เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น หลุมที่ขุดไว้กลับเต็มไปด้วยดินในพริบตา เงาดำนั้นหายไป แต่เด็กชายยังยืนอยู่ที่เดิม ยิ้มทั้งน้ำตา ในมือของเขามีกระดูกชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่ง และรอยยิ้มของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงชราร้องกรีดเสียงหลง รีบวิ่งเข้ามากอดลูกแน่น ปล่อยของนั่นนะลูกปล่อยมันลงไป แต่เด็กชายกลับกอดกระดูกไว้แนบอก แววตาแข็งนิ่ง ไม่มีร่องรอยของความกลัว แม่พ่อกลับมาแล้ว เสียงของเขานุ่มแต่แฝงความว่างเปล่า เหมือนเสียงที่ไม่ใช่ของเด็กอีกต่อไป ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านหลายคนเริ่มถอย บางคนพนมมือไหว้ บางคนเอ่ยคำภาวนาเสียงสั่น ชายชราที่ถือจอบอยู่ เริ่มรู้สึกถึงลมเย็นว่าผ่านต้นคอ ราวกับมีใครยืนอยู่ด้านหลัง เขาหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาของต้นมะขามทอดยาว เหมือนคนสองคนยืนซ้อนกัน หญิงชราสะอื้นหนัก ลูกเรากลับบ้านเถอะอย่าอยู่ที่นี่ แต่เด็กชายไม่ตอบ เขาเงยหน้ามองฟ้า สายตาเหมือนกำลังมองใครบางคนอยู่บนต้นไม้ พ่อบอกว่าเขาเจ็บมากตอนนั้น ไม่มีใครช่วยเลย น้ำเสียงของเด็กชายเยือกเย็น จนทุกคนขนลุก เขาถูกฝังทั้งที่ยังหายใจอยู่ เสียงลมหยุดลงในทันที เงียบจนแม้แต่เสียงหายใจก็ฟังได้ชัด คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า แทงเข้าสู่หัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ชายชราหน้าซีดเผือด เจ้าเด็กนี่รู้ได้ยังไง เด็กชายค่อยๆหันมามอง พ่อเล่าให้ผมฟัง เมื่อคืนเขามาหาในฝัน หญิงชราทรุดลงกับพื้น มือสั่นจนแทบจับลูกไม่อยู่ อย่าพูดแบบนั้นลูกอย่าพูดอีกเลย แต่เด็กชายกลับยิ้ม ยิ้มที่ดูอบอุ่นแต่แฝงด้วยบางสิ่งเยือกเย็น แม่ พ่อยังอยู่ที่นี่ เขายังไม่ได้ไปไหน เพราะคนที่ฝังเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้เอง เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบลาน ทุกคนเริ่มมองหน้ากันอย่างหวาดกลัว บางคนกระซิบชื่อใครบางคนเบาๆ บางคนรีบเดินหนีออกไปจากจุดนั้น ชายชราเดินถอยหลังช้าๆ มือที่ถือจอบเริ่มสั่น เหงื่อไหลอาบขมับ เขารู้สึกเหมือนสายตาใครบางคนจับต้องอยู่ เด็กชายหันมามองตรงๆ ตาคือคนสุดท้ายที่เห็นพ่อผมใช่ไหมครับ ชายชรากลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผาก ค่ะ ข้าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง มาจากใต้พื้นดิน คราวนี้ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน เสียงนั้นหัวเราะอย่างเศร้าสร้อย แต่อีกแวบหนึ่งกลับกลายเป็นหัวเราะเยาะเย้ย ราวกับคนที่อยู่ในหลุมนั้น รู้ความจริงทุกอย่างดี เด็กชายหลับตา พ่อบอกว่าคนที่ฝังเขาอยู่ตรงหน้า ชายชราหน้าซีดเผ่นนี้ออกไป แต่จู่ๆเขาก็ล้มลงตรงโคนต้นมะขาม มือข่วนพื้นดิ้นทุรนทุราย เหมือนบางสิ่งมองไม่เห็นรัดคอไว้แน่น ทุกคนร้องลั่น บางคนวิ่งเข้ามาจะช่วย แต่พอถึงตัวกลับถูกแรงลมกระแทกจนล้มกลิ้ง หญิงชรากรีดร้อง พอเถอะลูก ปล่อยเขาไป เด็กชายยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่รอยยิ้มยังคงอยู่ พ่อบอกว่าแค่นี้พอแล้ว ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบ ลมสงบเสียงหัวเราะหายไป ชายชราแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ เด็กชายค่อยๆวางกระดูกลงตรงหลุม ปิดด้วยดินทีละกำ ดวงตาเศร้าลึก ตอนนี้พ่อได้พักแล้ว หญิงชราทรุดกอดลูกแน่น กลับบ้านเถอะลูกอย่ามาที่นี่อีก เด็กชายพยักหน้า แต่เมื่อเขาหันหลังกลับ เงาของเขายังคงยืนอยู่ข้างหลุม มันไม่ขยับตามเขาเลย แสงสุดท้ายของวันตกกระทบ เผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆบนเงานั้น รอยยิ้มที่เหมือนพ่อของเขาไม่มีผิด แสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหาย ท้องฟ้าเปลี่ยนจากสีส้มอบอุ่นเป็นสีเทาหม่น กลิ่นดินเปียกยังคงลอยอ้อยอิ่งในอากาศ หญิงชราจูงมือลูกชายเดินกลับบ้าน แต่หัวใจของเธอสั่นระรัว เธอรู้ดีว่าวันนี้พวกเขาไม่ได้กลับมาแค่สองคน ระหว่างทางกลับ ลมเย็นพัดผ่านพุ่มไม้ เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินตามมาเป็นจังหวะ หญิงชราหยุดกระทันหัน หันไปมองด้านหลัง แต่ไม่มีใคร มีเพียงเงาต้นไม้โยกไหวตามแรงลม ลูกได้ยินไหม เธอถามเสียงสั่น เด็กชายพยักหน้า ครับแม่ เขาเดินตามเรามา คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายหญิงชราชาไปทั้งตัว เธอกุมมือลูกแน่นกว่าเดิม อย่าพูดแบบนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว เด็กชายหันมามองแม่ ดวงตาของเขามีประกายประหลาด แต่แม่ เขาบอกว่าอยากกลับบ้านด้วย เมื่อพวกเขามาถึงบ้านไม้เก่าๆปลายหมู่บ้าน ไฟในบ้านดับไปตั้งแต่หัวค่ำ หญิงชรารีบจุดตะเกียง แสงไฟสั่นไหวบนผนังไม้ ราวกับมีเงาหลายเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบห้อง เธอพยายามสงบใจ ลูกไปล้างหน้าแล้วมากินข้าว แต่เด็กชายไม่ขยับ เขายืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองออกไปยังทุ่งมะขามที่ไกลลิบ แม่ครับ พ่อยืนอยู่ตรงนั้น หญิงชราหันขวับไปทันที แต่เห็นเพียงความมืด มีเพียงเสียงลมพัดวิวผ่านผนังไม้ ไม่มีใครหรอกลูกพ่อของลูกไปสู่สุคติแล้ว แต่เด็กชายกลับยิ้ม เขายังไม่ไปครับ เขาบอกว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องทำ แสงตะเกียงเริ่มริบหรี่ หญิงชรารู้สึกเหมือนอุณหภูมิในบ้านลดลงทันตา ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากห้องครัว ช้าๆหนักๆ เหมือนคนเดินลากเท้า ลูก นั่นเสียงอะไร หญิงชราเอ่ยถามเสียงแผ่ว แต่เด็กชายไม่ตอบ เขาหันหลังช้าๆ ในแสงตะเกียงที่สั่นไหว ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขุ่นมัว เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน แม่พ่อเข้ามาแล้วครับ เสียงประตูไม้ดังเอียด ลมแรงพัดเข้ามาในบ้าน เปลวไฟของตะเกียงดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง หญิงชราร้องเรียกลูกเสียงหลง ลูก อยู่ไหนลูก เธอคลำมือไปทั่วแต่ไม่พบใคร มีเพียงเสียงหายใจอยู่ข้างหู เย็นเยียบและยาวนาน แม่อย่ากลัวนะ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกชาย แต่เป็นเสียงทุ้มต่ำของชายคนหนึ่ง เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจ เสียงของสามีที่จากไปเมื่อสิบปีก่อน ร่างของหญิงชราสั่นเทา น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่จริงท่านตายไปแล้วข้าเห็นศพกับตา เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ ศพน่าใช่แต่ข้ายังไม่ตายตอนนั้น มือเย็นจัดแต่ลงบนบ่าของเธอ แรงกดหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอหันกลับไปช้าๆ และสิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจแทบหยุด ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผิวซีดเหมือนขี้เถ้า ดวงตาขาวขุ่นไร้แวว รอยยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกดำ ข้าอยากกลับบ้าน ข้ากลับมาแล้ว หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง ตะเกียงหล่นแตกกระจาย ไฟลุกพรึบเผาเสื่อและผนังไม้ เธอพยายามวิ่งหนีแต่พื้นไม้สั่นสะเทือน ประตูปิดดังปังเองโดยไม่มีใครแตะ เด็กชายยืนอยู่กลางห้อง รอยยิ้มของเขาเหมือนถูกตรึงไว้ แม่ พ่อบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไฟลุกโหมทั่วบ้าน เสียงหวีดร้องเสียงหัวเราะและเสียงลมหายใจผสมกันเป็นหนึ่งเดียว เปลวไฟเผากลืนทุกอย่างจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงบ้านที่ไหม้จนเหลือซาก ใต้ต้นมะขามใหญ่ มีรอยเท้าเล็กๆปรากฏอยู่รอบหลุมฝังศพ และที่กลางหลุมนั้น มีเศษกระดูกสีขาว ถูกจัดเรียงเป็นรูปมือสองข้าง วางซ้อนกันราวกับกำลังอธิษฐาน แต่ที่ปลายหลุม มีของสิ่งหนึ่งวางอยู่เงียบๆ ตุ๊กตาดินเผาหน้าตายิ้ม และเสียงหัวเราะเบาๆ ยังคงดังในสายลมยามค่ำคืน ที่ต้นมะขามต้นเดิมนั่นเอง หลายวันผ่านไป หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านต้นมะขามใหญ่ยามค่ำ แม้แต่กลางวันแสงอาทิตย์ก็เหมือนส่องไม่ถึงตรงนั้น ผู้ใหญ่บ้านจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ให้ช่วยปลอบดวงวิญญาณที่ยังคงวงเวียน พระจากวัดใกล้เคียงถูกเชิญมาทำพิธีสวด เสียงสวดมนต์ดังต่อเนื่องตั้งแต่รุ่งเช้าจนค่ำ เมื่อเสียงสุดท้ายของบทสวดจบลง สายลมที่เคยเย็นเยียบกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ใบมะขามที่เคยสั่นไหวหยุดนิ่ง และเสียงหัวเราะในยามค่ำก็หายไป ใต้ต้นมะขาม พระรูปหนึ่งมองเห็นเถ้าถ่านบางอย่างจับตัวกันเป็นก้อน ท่านก้มลงมองใกล้ๆ มันคือเศษกระดูกของชายหญิง และกระดูกชิ้นเล็กที่วางทับอยู่ด้านบน ท่านยกมือพนมหลับตาแผ่เมตตา ขอให้ทั้งสามดวงวิญญาณได้พบแสงสว่าง ละจากความเจ็บปวดและการผูกเวร ขณะที่ธูปดอกสุดท้ายใกล้มอด แสงแดดยามสายสาดผ่านยอดมะขาม มีเงารูปร่างคล้ายเด็กชายยืนจับมือพ่อแม่ อยู่ตรงขอบลาน ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมสายลม หลังจากวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงแปลกๆอีกเลย หมู่บ้านกลับมาสงบเหมือนเดิม แต่ทุกปีในคืนวันเดียวกับวันที่ขุดหลุมนั้น จะมีใครบางคนวางดอกมะลิสามดอก ไว้ใต้ต้นมะขามใหญ่ทุกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนวาง บางคนบอกว่าเห็นเด็กชายในชุดเก่าๆ ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น ก่อนจะหายไปท่ามกลางแสงเดือน และเมื่อสายลมพัดผ่าน จะมีเสียงแผ่วเบา อบอุ่นและอ่อนโยน ขอบคุณครับ ตอนนี้พ่อแม่ไม่เจ็บอีกแล้ว